สวัสดีครับก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อจาก คลิปแรก คือ ถ้าเราอยากจะซื้อ อยากจะมี Z400 ไว้ครอบครองสักหนึ่งคันนะครับจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเรียนรู้อะไรบ้างหรือว่าต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อ่ะ ถามก่อนเลยว่าซื้อมาคันนี้ซื้อมาถ้าตัดสดเนี่ยคันนี้ราคาเท่าไหร่
ถ้าตัดสดตอนผมซื้อมาอยู่ประมาณที่190,000นะครับ เพราะว่ามันเป็น
มันจะมีสองรุ่นเนาะ
ใช่ครับจะมีตัวธรรมดาไอ้ตัว standard แล้วก็ตัว SE SE คือแต่งพิเศษครับ
อันนี้จะเป็นตัว SE นะตัว SE นี่จะได้อะไรจากโรงงานมาบ้าง
ที่ต่างจากตัว standard นะครับหนึ่งจะเป็นกันล้ม ครับผมสองจะเป็น เขาเรียกอะไรกันรอยถังครับผม
อ๋อการลอยถังติดมา
ใช่แล้วก็จะเป็นอกไก่
อ๋อนี่คือสิ่งที่จะได้นะ
ใช่สิ่งที่ได้แตกต่างกันเลยตรงนี้
จริงๆสำหรับผมเนี่ย ตัวธรรมดามันจะต่างกับตัว SE ประมาณเราๆเท่าไหร่นะ
ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ผมก็จำราคาได้ไม่แน่นอน
อ๋อประมาณ 10,000 โอเคสำหรับผมนะ ผมว่ามันก็ โอเคอยู่นะในราคาที่เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเราไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม2ละเราได้4ที่ มันดูดีกว่า
ใช่ครับ
โอเค คันนี้เราต้องพูดในเรื่องราคาผ่อนเพราะว่าส่วนใหญ่นะ มันผ่อน
ไม่มีใครซื้อสดหรอกจริง
ใช่มันผ่อนกันหมดถ้าจะซื้อ สำหรับกูว่ากูไปซื้อมือสองดีกว่า
ถ้าซื้อสดเป็นมือสองดีกว่า
โอเคราคาผ่อนดาวคันนี้มีโปรมีดาวอะไรไงณวันนั้นที่ออกมา
วันที่ออกรถนะจะเป็น
โอเคก็ราคาที่ออกมาเป็น วันนั้นนะไม่ว่าจะเป็นพวก gift voucher ราคาผ่อนอะไรต่างๆเนี่ย มีอะไรไงบ้างในวันนั้นที่ออก
วันที่ผมออกนะครับ ผมใช้เงินดาวน์ทั้งหมด 30,000 บาท
ไปต้องแจ้งวันเวลาก่อน เมื่อ2 ปีที่แล้วนะ
เมื่อ2 ปีที่แล้ว ประมาณเดือนมิถุนา
อันนี้คือออกที่ศูนย์บ้านเราใช่ไหม
ใช่ครับออกที่ศูนย์ประมาณเพชรบูรณ์
ศูนย์เพชรบูรณ์นะ
ผมใช้เงินดาวน์ทั้งหมด 30,000 บาทมี gift voucher ให้รถคันนี้ตอนนั้นเขาให้ gift voucher อยู่ที่ 12,000 ผมเลยเอาไปสมทบกับเงินดาวน์เป็น 42,000 ในการดาวน์แล้วผ่อนทั้งหมด4 ปีครับผม ผ่อน เดือนละ 4,000 บาท
เดือนละ 4,000 บาทนะ
ใช่ครับณเวลานั้นนะ
4 ปี อันนี้ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นดอกเบี้ย gift voucher ของแต่ละสาขาแต่ละวันเวลานะคือ ผมพูดนี่คือเป็นข้างต้นไว้เฉยๆว่ามันจะประมาณนี้สำหรับ4 ปีแล้วก็เงินดาว 40,000 นะ ส่วน ท่านอื่นถ้าจะซื้อหรือว่ามีโปรที่แตกต่างกันน่ะมันจะมีความคลาดเคลื่อนกันบ้างแต่นี่คือคร่าวๆไว้นะครับสำหรับ
ถ้าอย่างซื้อตอนนี้นะครับคือเหมือนประมาณว่าตอนนี้ราคาด้วยเศรษฐกิจด้วยราคารถมันเลยอัพไปประมาณอยู่ที่200,000 กว่า
200,000 กว่าผมไปดูว่าตอน200,000เกือบหมื่นนะ200,000เกือบหมื่นนึง
ใช่
ก็ เรื่องราคารถอันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ราคาผ่อนไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ออกรถ เข้าศูนย์ครั้งแรก ใช้จ่ายเท่าไหร่
ของผมเข้าศูนย์3ครั้งแรก มี 4,000 โล แล้วก็ 8,000 ไม่ใช่มี 1,000 4,000
อ่า
แล้วก็ 8,000
โอเค
นี่3ครั้งแรกคือของผมจะเป็นโปรโมชั่นเขาครับคือเข้าศูนย์ฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครั้งแรก ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ในอันนี้ผมถึงบอกไงว่าแต่ละโปรโมชั่นเนี่ยของสาขามันจะแตกต่างกัน เพราะว่า มันจะแตกต่างกันตรงนี้ แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีอะไรพอรู้ราคาไหม
ถ้า เป็นเขาเรียกอะไรนะถ้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากสามารถถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยจะอยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 บาท
ต่อครั้ง
ต่อครั้งครับผมแต่ถ้าแบบ
อันนี้คือจะเปลี่ยนรวมกันเนี่ย
ใช่แต่ถ้าเป็นแบบเขางวดใหญ่หน่อยเปลี่ยนกรอง พวกเปลี่ยนกรองเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยราคาจะอยู่สูงเหมือนกันนะตกประมาณ 5,000 กว่า
อ๋อ
ครั้งได้เลย
ก็อันนี้นี่คือ แล้วแต่ว่าคนเขาจะเข้าไหมนะครับ เพราะว่าบางคนก็เลือกที่จะไม่เข้า บางคนก็เลือกที่จะเข้า บางคนก็ถ้ามีฝีมือก็เลือกที่ทำเอง ให้เป็นเกร็ดความรู้นิดนึง คือกรองน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันเครื่องอะไรเนี่ย เราสามารถ พอจะเปลี่ยนเองได้ไหม นอกจากน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนเองได้อยู่แล้วแต่กรองน้ำมันเครื่องเราต้องมีเครื่องมือ นิดนึงครับเพราะว่า มันจะเป็นตัวกลมๆเนาะมันต้องใช้เครื่องมือเฉพาะ
อ๋อนี่ไง
นิดนึง
คือมันจะเป็นกรองน้ำมันเครื่องเหมือนตัวกลมๆนะ อันนั้นคือของบิ๊กไบค์ไปละ ส่วนของกูนี่ <laughs> นี่ฮะ แกะได้เลย
ใช่อันนี้เราต้องใช้เครื่องมือนิดนึงอย่างเราเข้าร้านธรรมดาเขาก็ให้เขาเปลี่ยนให้เขาก็เปลี่ยนให้ได้
แต่ก็เลือกร้านที่แบบ อันนี้นิดนึง
น่าเชื่อถือหน่อย
ที่แบบพอมีประสบการณ์ อันนี้ ลองเคยเข้าร้านนอกไหม มันจะราคาการเซอร์วิสแตกต่างกันร้านกับศูนย์ยังไง
ส่วน เพิ่งครั้งล่าสุดเพิ่งเข้าร้านนอกมาผมซื้ออุปกรณ์ไปเองอย่างเช่นน้ำมันเครื่อง แล้วก็กรองเขาเช็คระยะดูว่าเขาใช้2อย่างนี้ผมก็เลยเข้าร้านนอกเขาคิดแค่ค่าแรงเขาแค่ประมาณ50 บาทเอง ใช่คิดค่าแรงเพราะว่าเราทำเองเราเหมือนเราค่ายืมเครื่องมือดีกว่าใช่เป็นค่ายืมเครื่องมือ
50 บาท ค่ายืมเครื่องมือ อ๋อ
เรามีแค่นี้เอง
เรามาดูนะว่าน้ำมันเครื่องใช้กี่ลิตร
น้ำมันเครื่องจะซื้อมาทั้งหมด2 ลิตรใช้ประมาณ1 ลิตรแล้วก็อีก75
อ๋อ
ก็คือ
ตีไป 1.8
ใช่ตีเป็น 1.8
ไม่เกินนี้อย่าใส่เยอะนะ
อย่าใส่เยอะท่วมนะ
อย่าใส่สอง <laughs> ร้อนง่ายเลยละเครื่อง ตอนนี้ใช้น้ำมันเครื่องของอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
เป็นน้ำมันเครื่องของศูนย์เลยครับผมก็จำยี่ห้อไม่ได้ผมก็สั่งมาจากศูนย์
แต่ว่ามันเป็นเกรด
ใช่เป็นเกรด
เกรด
ของรถเขาอยู่แล้วอ่ะ
เป็นเกรดที่คือมันได้มาตรฐานของรถเขานะครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณลิตรละ600 บาทถ้าจำไม่ผิด
โอ้โหแพงกันนะ ไม่ใช่โมตุน
มันก็แพงนะแต่ว่า ถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคอ่ะ
มันใช้ดีมันใช้ดีถึงเขาถึงใช้ต่อนะ
มันใช้ดีเพราะว่า
ไม่ใช่ว่าเพื่อนผมไม่รู้นะว่าแบบ มันไม่มีของดีไม่ใช่นะคือเขาก็ลองใช้กันมาแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยศูนย์มันไว้ใจได้วะ
ก็คือมันติดรถมาตั้งแต่ต้นมันเลยดูดีกว่า
อะไรอย่างงี้ โอเค
คุ้มค่าที่เราจะใช้ของเขาต่อ
กรองน้ำมันเครื่องนะครับราคาเท่าไหร่
กรองน้ำมันเครื่องตอนนั้นที่ผมซื้อมานะ ผมก็จำราคาไม่ผิดแต่ไม่เกิน500แน่นอน
คร่าวๆก็ไม่เกิน500นะ ส่วนน้ำมันกรองน้ำมันเครื่องของกู250
อันนั้นจะถูกเลยเพราะอันนี้ว่ากรองน้ำมันเครื่องไปของบิ๊กไบค์ไปแล้ว
อันนี้มันของคือของอีกเกรดนึงของอีกประเภทนึงไปเลยมันมาเทียบกันไม่ได้นะ กูก็กูสตีนมึงจริงเลย <laughs> ขิง
ขิง
ขิงได้แต่ของพวกนี้แหละกู แล้ว กรองอากาศเคยเปลี่ยนยัง
กรองอากาศเคยเปลี่ยนแล้วแต่ว่าให้ศูนย์เปลี่ยนให้ตอนนั้นเช็
อ๋อ
คระยะอยู่ที่ศูนย์
เปลี่ยนกรองอากาศ ตอนกี่โล
ผมเปลี่ยนตอน 12,000 กิโล
12,000เนี่ย
ใช่
อ๋อ ก็ อันนั้นก็จะเป็นที่ศูนย์เปลี่ยนให้ก็เลยราคาอาจจะไม่แน่นอนแต่ก็ไม่น่าจะแพงมากมันน่าจะราคาใกล้ๆกันกับ พวกกรองน้ำมันเครื่องนะ ว่ามันไม่เกินพันอยู่แล้ว
ใช่ ราคามันไม่สูงมาก
เอางี้ผมจะบอกก่อนว่าความเข้าใจเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่า ไอ้ที่ผมพูดไปว่าของผมแม่งถูกจังอะไรเงี้ยแต่อันนี้ทำไมมันแพงจังคือคุณต้องรู้ก่อนนะว่ารถมันเนี่ยมันเป็นรถสมรรถนะสูงมันไม่ใช่ว่ารถแบบใช้งานทั่วไป คือมันใช้งานทั่วไปได้ครับแต่ว่ามันออกแบบมาให้แบบ มันใช้ในสนามได้คือมันแรงอะเอาง่ายๆมันก็ต้องใช้ของที่มีเกรดดีคุณภาพดีหน่อยมันเลยต้องตามนี้ไปครับตาม สถานะมันของรถนะ คือถ้ารถเวฟเงี้ยกรองน้ำมันเครื่องกรองอะไรมันไม่มี อันนี้มันมีเพราะว่ารถสมรรถนะมันสูงกว่า อ่ะแล้วยางเนี่ย อันนี้ยังไม่เปลี่ยน
ใช่อันนี้ยังไม่เปลี่ยนยังเป็นยางเดิมอยู่ 2 ปีแล้ว
มึงใส่มึงจะเป็นยางสลิกอยู่แล้วอะ
รอมันเป็นยางสลิกก่อนค่อยเปลี่ยนแล้วแบบขับแล้วมันส่ายกัน
ยางนี่เคยถามไหมว่าถ้าศูนย์
ถ้ายางติดศูนย์ส่วนมากผมเคยถามอยู่ที่ประมาณเส้นละ 4,000 เลยราคาถูกมาก
เส้นละ 4,000 อันนี้ผมแนะนำนะ
ซื้อยางนอก
ซื้อยางนอกมาเปลี่ยนมึงไปซื้อ Pirelli มา ไม่2,000สองข้างนี่ไม่เกิน6,000แน่นอนสองข้างคู่หนึ่งไม่เกิน6,000เพราะว่ายางหลังนี้เบอร์อะไรครับ
เดี๋ยวนะผมก็จำไม่ได้
น่าจะ140/70
เดี๋ยวนะ
นะน่าจะใช่นะ อ้าวหาไม่เจอเจ้าของรถจริงไม่ได้ไปขโมยใครมาไหมเนี่ย
ไม่เจอแล้วครับตอนนี้ อย่าบอกขโมยข้างบ้านมา เอาละครับช่วยกันหาก่อนนะ
ไหน150/60ก็เบอร์ยางหลังนะ150/60ยางหลังที่ผมเปลี่ยนเนี่ยมัน140/70ราคามันจะไม่แตกต่างกันมากแต่ว่า150มันใหญ่กว่ามันจะไปแพงกว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่า 2,000 กลางๆเนี่ยได้ แล้วก็ให้ช่างแถวบ้านหรือว่าเป็นร้านที่เขามีมาตรฐานในการถ่วงล้ออย่างเงี้ยเปลี่ยนง่ายกว่า
ใช่
แล้ว พวก เช็ค เซอร์วิสทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะมีแค่น้ำมันเครื่อง
ใช่
กรองน้ำมัน กรองอากาศ
หัวเทียน
หัวเทียน ทั่วไปนะนี่คือการ service เตรียมเงินอย่างน้อยๆเนี่ยต่อเดือนเนี่ย คาดว่าเนี่ยเผื่อไว้ในอนาคตด้วยสมมติว่ามันไม่ได้ทุกเดือนเปลี่ยนอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แต่ว่าต่อเดือนเราควรจะเก็บเท่าไหร่ในการดูแลรถ
อ่าต้องแจ้งอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้ามันเป็นรอบใหญ่เราควรจะเก็บไว้เดือนละ1,000 ถึง 2,000ก็ยังดี เพราะว่าราคามันจะสูงแน่นอนแต่ถ้าเป็นแบบ เปลี่ยนทั่วไปคือน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยเราจะอยู่ที่ประมาณเก็บ ยังไงก็ได้มันพอ
ไม่เกิน 2,000 นะ
ใช่ไม่เกิน2,000 ต่อหนึ่งรอบ
ยังไงก็ไม่เกิน 2,000
ใช่ยังไงก็ไม่เกิน
ถ้ารอบใหญ่หน่อยก็ สมมติว่ามันอีก4 เดือนข้างหน้า5 เดือนข้างหน้าก็ควรจะเก็บสัก1,000 กว่าบาทไปต่อเดือนนะ
ใช่
สำหรับยิ่งคนใช้งานหนักนะ เห็นในเพชรบูรณ์วิ่งไลน์แมน คันสีแดง
อ่า
อันนั้นอะ
เตรียมเงินไว้หน่อย
จี๊ดนะ <laughs> แรงอยู่เท่อยู่แต่ว่าเอาเรื่องนะบอกเลยเพราะผมบอกไว้นะค่าใช้จ่ายรถพวกนี้มันก็จะค่อนข้างจะมีตาม ซีซีที่มันเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็ด้วยความเป็นคาวาซากิ มันไม่ใช่ Honda จะให้มาถูกมันไม่ได้ครับ อันนี้มันเป็นค่ายที่แบบ เขาทำรถสมรรถนะนะ
เขาเหมือนเขาไม่ได้เจาะรถเล็กเลยคาวาซากิเขาทำแต่รถใหญ่
เขาไม่ทำเขาแทบจะไม่ทำเลยดีกว่าเห็นทำแค่รุ่นเดียวก็
ใช่
Z125
ใช่100จะมี KSR
KNI มันก็จะพัฒนามา
เครื่อง 110
ก็ อันนั้นจะเป็นค่า service ทั่วไปนะครับนี่คือค่า service เราจบไปแล้วกับค่า service ลองมาถามเรื่อง มันต้องมีแน่ๆคนที่อยากจะรู้ อะไหล่รถ ถ้าสมมติวันหนึ่งเราเกิดอุบัติเหตุเราไม่มีประกัน
อ่า
อะไหล่รถส่วนใหญ่เท่าที่พอรู้นะอันไหนตอบได้ก็เราก็จะตอบ ราคาเป็นยังไงบ้าง
ถ้าอะไหล่รถถ้าซื้อแบบตามศูนย์อย่างเงี้ยผมว่าราคามันสูงอีกอย่างผมไม่ค่อยได้เช็คราคาพวกนี้อยู่ด้วย
แต่ว่า จะขับอย่างเงี้ยแนะนำทำประกันไว้
ใช่ เหมือนผมครั้งล่าสุดผมเพิ่งเกิดอุบัติเหตุแต่ว่ารถมันไม่เป็นไรมาก
<laughs> อยู่เฉยๆใช่ไหม
อยู่เฉยๆครับผม
อยู่เฉยๆกระโดดนะ
จอดรถอยู่เฉยๆรถมา สอยตูดเลยเรียบร้อย
<laughs> อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะเพราะว่าเราซ่อมไม่ไหวหรอกผมพุ่งตรงบางคนเขา ผ่อนยังไม่หมดด้วยซ้ำ แล้วรถชนเนี่ย กูบอกเลยเหมือนซื้อรถใหม่
ใช่เหมือนซื้อรถใหม่
เออ
แล้วแบบถ้ารถเราพังหนักเหมือนเราผ่อนลมไปเลยนะ
เออ
เราไม่มีรถใช้ด้วย
เหมือนเท่าตัวเลยอ่ะ
แต่ว่าส่วนมากถ้าออกมาอย่างเงี้ยกับศูนย์เขาจะแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง
1 ปีแต่ไงปีที่สองก็ควรจะเผื่อตังค์ไว้
ก็ควร
คือผมจะบอกอย่างนี้ที่ผมเน้นย้ำตรงนี้ไว้อะบางคนเนี่ยเอาเงินไปลงกับของแต่งมากเกิน คือผมมองว่าอันนั้นมันก็เป็นความสบายใจเขาเงินใครเงินมันไม่เราไม่ได้ยุ่งกันแต่ว่าถ้าจะให้ผมแนะนำอ่ะ คือมันควรจะติดไว้จริงๆกับประกันเนี่ยไออย่างของผมเนี่ยอะไรโอ้โหหามือสองอะยังถูกแต่อย่างไอพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าจะมีใครมาพังกันแล้วขายอะไรกันเป็นของถมไง ซึ่งบางอย่าง มันมีราคาของมันสูงก็ควรจะเก็บตังค์ไว้ อ่ะ สุดท้ายละ การกินน้ำมันการใช้งานขับทั่วไปเนี่ย ปกติ เปลืองน้ำมันไหม
ถ้าสำหรับผมผมคิดว่าค่อนข้างเปลืองนะแต่ว่าผมเป็นคนขับรถไม่ไวไม่เร็วอยู่แล้วเพราะว่า ปกติผมขับอยู่ที่ประมาณ72ถึง80เอง รถใหญ่ซะเปล่า
ก็ไม่เกิน 100อ่ะ
ใช่ไม่เกิน100ผมขับตรงนี้มันอยู่จะอยู่ที่ประมาณเช็คหน้าเรือน อัตราวัดจากหน้าเรือนไมล์เขาอยู่ประมาณ 24.4 โลลิตร
24.4
ใช่กิโลเมตรต่อลิตร
ก็อันนี้คือขับช้านะ ไม่ต้องพูดถึงขับเร็ว <laughs> ไม่ต้องพูดถึงขับเร็วนี่มีหลักสิบ
เท่าที่เห็นมา เท่าที่วันนั้นลองไปซัดมานะมันอยู่ประมาณ13กิโลเมตรต่อลิตรได้
โอ้โหมึงกินเป็น
ถือว่าซดมากเลย
รถเก่งเลยอ่ะโอ้โห
ซดมากแต่
นี่ขนาด400นะเนี่ยแต่อย่าลืมนะครับรอบเขาสูงรอบสูงคือถ้าซัดนี่รอบมันฟาดไป12,000 13,000เลย
อ่า
มันวิ่งกันต่างกันเยอะ ก็ ปกติอ่ะคือ เดี๋ยวนี้ด้วยความน้ำมันมันแพงเนาะคือแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะมีคำพูดว่า โลละบาท เราจะใช้ได้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ละ
มันโลละบาทไม่ได้แล้วราคาน้ำมันสูงมาก
ไม่ได้ละไม่ได้ละมันก็จะค่อนข้างอันนี้หน่อย แนะนำสำหรับคนที่จะผ่อนออกรถ ควรจะมีเงินเท่าไหร่ขั้นพื้นฐานเลย
ขั้นพื้นฐานแล้วคือคุณผมว่า เตรียมเงินไว้สูงๆดีกว่าประมาณสักแบบถ้าเงินอ่ะสมมุติเราออกรถไปอย่างผมออกไปนะทั้งหมด40,000อย่างเงี้ยคุณต้องมีเก็บ หลักประมาณหลักแสนได้แล้วอะเพราะว่า กว่าการจะใช้แบบ ของแต่งอะไรเงี้ยซื้อมายังไงก็แต่งกันอยู่แล้ว
หลักแสนนี่บางคนมองว่าโหสูงมากเลยพี่ทำไมผมจะไปหาตังค์มาจากไหน คือ บางคนอาจจะไม่มีตังค์เก็บ
ใช่
งั้นผมเปลี่ยน ถ้ามีเงินเดือนยังไม่มีหนี้ไม่มีสินนะ
อ่า
ควรจะมีฐานเงินเดือนเท่าไหร่
ผมว่า12,000ก็โอเคแล้วนะ
12,000
12,000
เพราะอย่าลืมนะครับ12,000หักไป 4,000ใช่ไหม
อ่ะก็จะเหลือแค่8,000
เหลือแค่ 8,000 8,000 นิดเดียวนะ
ค่ากินค่าอยู่ค่าเติมน้ำมันก็หมดแล้วนะ
ค่ากินค่าอยู่ค่าเติมน้ำมันอีก
ยังไม่ได้เรื่องของแต่งเลยนะ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับใครที่คิดว่า โอ้กูจะออกรถไงไม่ต้องไปคิดครับคิดแค่กูจะผ่อนมันยังไงต่อ
จะผ่อนยังไงให้มันจบ
อันนี้เพราะว่าอย่าลืมนะครับ4 ปี 5 ปีบางคน
บางคนเอาไปรีมาใหม่
แบบ ไปรีมาเหมือนเพื่อนผมนะ <laughs> ไม่ฮะคือไปรีมาเนี่ยมันทำให้การใช้งานเนี่ย ดูอึดอัดบางครั้งอ่ะถ้าเงินคนมันไม่มีแล้วยิ่งยุคโควิดนะครับ
ใช่
ใครที่จะออกก็ควรจะเช็คตัวเองดีๆคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบให้สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่พยายามจะ เรียนรู้ ว่าเฮ้ยเราควรจะมีอะไรบ้างเราควรจะเตรียมตัวอะไรบ้างเพราะบางทีเนี่ย เราจะไปเรียนรู้ตอนที่มันมีไม่ได้นะครับอันตรายนะครับเพราะว่า เสียประวัติอีกเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกอีก
เราต้องมีเงินเก็บที่จริงๆมันต้องมีเงินเก็บอย่างที่ผมบอกก่อนเพราะว่าถ้าแบบเรามีแค่เงินดาวน์อย่างเงี้ยแล้วอนาคตต่อไปคือเงินผ่อน
ใช่ ใช่
ถ้าแบบเดือนไหนคุณช็อตอย่างเงี้ยมันไม่ได้เลยนะ
นี่แค่พูดแค่รถคันเดียวนะเราไม่พูดถึงใครที่มันมีค่าหอ
ใช่
ค่าเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันผมมองว่ามันมีหลายอย่าง อันนี้คือ เป็นข้อมูลคร่าวๆ อาจจะไม่แบบ 100% เพราะว่า เราเป็นผู้ใช้งานแค่หนึ่งคนเนาะ
ใช่
มันอาจจะแบบมีคนที่ใช้งานคนละแบบกับเรา อันนี้ก็เราก็ให้คำตอบประมาณนี้นะ ถ้ามีอะไร อยากจะรู้สอบถามว่า อันนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงก็ สอบถามได้นะครับไม่ต้องกังวลว่าผมจะ อันนี้ผมไม่ตอบอยู่แล้วครับล้อเล่น <laughs> ตอบ
ผมมีอีกเรื่องหนึ่งแบบ ที่ สูงมากราคาโซ่กับสเตอร์ครับผม
ลืมถามโอ้โหนี่เรื่องนี้สำคัญ
ใช่
โซ่สเตอร์เท่าไหร่
เท่าที่ผมเข้าศูนย์มานะ ผมโดนไป 5,500 โซ่พร้อมสเตอร์
โอ้โหแม่ง
ถือว่าราคาสูงแรงเอาเรื่องผมเลยบอกให้มีเงินเก็บจริงผมเลยบอกต้องมีเงินเก็บก่อน
แค่แม่งอย่างแล้วเปลี่ยนทุกๆกี่หมื่นโล
ของผมเปลี่ยนไปรอบที่ 24,000 กิโล 24,000 24,000 กิโล
24,000 เอาไงว่า 20,000 กว่าโลเนี่ยเก็บตังค์เปลี่ยนละ 5,000 ถ้าสำหรับคนที่เข้าศูนย์นะ เพราะว่าศูนย์เนี่ยมันอย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นนะรถสมรรถนะสูงการใช้งานของมันต้องเกรดดีถ้าคุณไปใช้งานโซ่สเตอร์ที่มันไม่ดีนะเป็นของก๊อปเตรียมตัวเลย ซวย
มัน
อันตรายนะอันตรายนะผมบอกไว้ก่อน
อยู่ที่โซ่เลยนะเรา
อันตรายนะฮะโซ่ขาดไปฟาดแข้งแตกนี่เรื่องใหญ่เลยนะผมบอกไว้ก่อนก็นี่อันนี้จะเป็นจากผู้ใช้งานจริงนะ 5,000 บาท สำหรับ
5,500
กูเปลี่ยนได้ประมาณ เกือบ3 รอบเลยนะ
ใช่แต่ก็คือมันเป็นของสูงมันได้มาตรฐานของเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่มันเป็นของเกรดดีพูดง่ายๆเป็นของเกรดดีนะ
อย่างเราใช้โซ่อื่นเขาแบบคำนวณอัตราการกระชากมันไม่เหมือนกันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โซ่แต่ละรุ่น
ก็ อ่ะนี่แหละให้ข้อมูลน่าจะพอสมควรแล้วล่ะก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มอยากจะบอกอะไรเพิ่มอยากจะถาม สามารถคอมเมนต์กันใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้านะครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ไงคิ้ว